สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยเนาะรวมทั้งสองสูตรเลยนะคะ ในคลิปนี้ยังไงก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะอ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบห้า นะคะอ่ะซึ่งวันที่ สิบสี่ นะคะแอดให้เด่นที่ สอง เจ็ด แปด นะคะวิ่งรูดที่ สอง นะคะอ่าสำหรับรอบเฉพาะกิจเนาะออก สอง สี่ สาม ล่าง เจ็ด หนึ่ง นะคะสองมาหลักร้อยนะคะส่วนเจ็ดเนาะมาในล่างนะคะเจ็ด หนึ่งอ่าในรอบพิเศษนะคะเก้า เก้า หนึ่งล่าง ศูนย์ ห้า นะคะอันนี้แอดหลุดไปเนาะส่วนในรอบปกตินะคะหก หนึ่ง เจ็ดนะคะเด่นที่เจ็ดมาล่าง สอง หนึ่ง เด่นที่สองมา สอง หนึ่ง ตัวที่แอดเน้นนะคะตรงๆเลยนะคะในรอบ วี ไอ พี สาม สอง หกนะคะล่าง ศูนย์ ศูนย์นะคะสอง หกมานุไปเน้น สอง ห้า กับ สอง เจ็ด มา สอง หก แต่ก็ยังโอเคนะในรูปที่สองมาในสองหน่อยนะคะตัวที่แอดเน้นมาในรอบนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ สิบห้า นะคะเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะตามกันต่อนะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางอ่าของวันนี้นะคะตัวเด่นที่แอดให้ไปให้แอดให้เด่นที่ศูนย์นะคะเจ็ดแล้วก็เก้าเนาะแอดจะวิ่งรูดที่เก้านะคะพี่พี่จ๋าวิ่งรูดที่เก้าเนาะอ่ะเรามารูดที่เก้ากันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะลุ้นได้สี่น้อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะอ่ะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม นะคะ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด แล้วก็ เก้า เก้า นะคะสำหรับรูที่เก้านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะมีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะพี่พี่จ๋า อ่ะมาดูกันสำหรับรูทที่เก้านะคะมาดูกันว่าตัวที่แอดให้เน้นๆไปในตัวไหนเนาะ รูทที่เก้านะคะเน้นไปที่เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดเนาะสำหรับรูทที่เก้านะคะเน้นไปที่หกคู่อ่ะเดี๋ยวแอดไปคัดให้อีกทีนึงนะคะ อ่าในสูตรไม่เดียวนะคะจดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปอีกสูตรมัดรวมนะคะชุดตารางตัวเด่นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเนาะเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ ให้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ลืมลืมถือออกมาพี่น้องจ๋าแอดมาทำงานข้างนอกนะคะ อ่ะจดไว้แค่ไว้นะคะเดี๋ยวแอดไปอีกชุดหนึ่งนะคะสูตรมัดรวม โอเคแคปแล้วเนาะอ่ะไปกันต่อนะคะสำหรับในสูตรมัดรวม มาดูผลกันก่อนเดี๋ยวค่อยดูแนวทางนะคะรัฐบาลไทยลงไปแล้วนะในกลุ่มตั้งแต่วันที่สี่นะคะ อ่ะมาดูผลการสำหรับในรอบนี้นะคะแอดให้เด่นที่สองกับเจ็ดไปนะคะในรอบเฉพาะกิจออกสอง สี่ สามนะคะสอง สี่ สามนะคะแอดหลุดบนนะคะล่างเจ็ด หนึ่งนะคะเด่นที่เจ็ดมาเจ็ด หนึ่งมาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะในรอบพิเศษเก้า เก้า หนึ่งนะคะล่างศูนย์ ห้า อันนี้แอดหลุดไปนะคะในรอบปกตินะหก หนึ่ง เจ็ดนะคะอ่าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งมาแบบเด้งๆเลยนะคะล่างสอง หนึ่งอันนี้แอดหลุดไปเนาะในรอบ วี ไอ พี นะคะสาม สอง หกนะคะล่างศูนย์ ศูนย์ วันนี้มาคู่เดียวนะคะตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยเนาะดูสอง หนึ่งแอดไปตัดออกพี่น้องจ้ะ ไปตัดสอง หนึ่งออกอ่ะตามกันต่อนะคะของวันที่สิบห้านะคะในสูตรมัดรวม อ่ะ มาดูกันตารางตัวเด่นในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้ไปที่ เจ็ดนะคะ สอง เก้านะคะเก้าหรือหก ห้า ศูนย์ สี่นะคะเด่นสุดในตารางแอนให้เด่นที่เก้ากับสองไปนะพี่ๆจ๋าเด่นที่เก้ากับสองไปอ่ะมาดูกันว่าเก้ามีตัวไหนกันบ้างสำหรับเก้าแอดให้ไปที่เก้า หนึ่ง นะคะ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะคะ ส่วนเด่นที่สองนะคะเดี๋ยวแอดยกให้ดูนะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่งอ่ะมาแล้วมาอีกได้เด้อไม่แน่ไม่นอนนะคะสอง สี่ สอง เก้านะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันตามต่อกันที่ชุดกันนะคะชุดกันแอนให้กันไปให้ไปที่เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์นะคะ ตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้ออ่ะแอดตัดออกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นที่หกคู่นะคะหกคู่เน้นนะคะ เน้นไปที่เก้าเจ็ด เก้าแปด สองศูนย์ สองเก้านะคะ เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะคะลุ้นในสีหน่อยเนาะอ่ะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แค่ไว้นะคะ พี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ